รายการค้าวันที่ 3 มกราคม ซื้อสินค้าจากบริษัทโซน่าจำกัด คือ คอมพิวเตอร์ 2 เครื่อง เครื่องละ 14,000 บาท ฮาร์ดดิสก์ 1 เครื่อง เครื่องละ 2,500 บาท ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่ 610 ชำระเป็นเช็คธนาคารธนชาต สาขาหัวหมาก เลขที่เช็ค 7007200 ลงวันที่ 28/01/58 ค่ะ เมื่อเข้าโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดเลือกที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ กดปุ่ม Workflow ค่ะ เลือก Invoice สินค้า 1.1 ซื้อสด ออกใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบเสร็จรับเงินค่ะ เล่มเอกสาร 0001 ซื้อสด กดโอเคเลยค่ะ กด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่เราจะให้ระบบ Running ให้นะคะ ส่วนเลขที่อ้างอิงโจทย์บอกมาก็คือ 610 ค่ะ วันที่เอกสาร 030158 ค่ะ ผู้ขายรหัสใส่จุด Enter เพื่อค้นหานะคะ เลือก S2 บริษัทโซน่าจำกัดค่ะ รหัสสินค้าใส่จุด Enter นะคะ เลือก G1 คอมพิวเตอร์ค่ะ จำนวน 2 เครื่องค่ะ ราคาซื้อก็คือหน่วยละ 14,000 บาทตามที่โจทย์บอกนะคะ สินค้าชนิดที่ 2 ใส่จุด Enter ค่ะ เลือก G2 Hard Disk ค่ะ ใส่จำนวน 1 เครื่องค่ะ ราคาซื้อเครื่องละ 2,500 บาท ตามที่โจทย์บอกนะคะ ยอดสุทธิจะเท่ากับ 32,635 บาทค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมจะลงบัญชีให้อัตโนมัติเลยนะคะ โดยการเดบิตซื้อสด 30,500 บาท เดบิตภาษีซื้อ 2,135 บาท เครดิตเงินสด 32,635 บาท กด F10 บันทึกค่ะ ในที่นี้เราจะไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรายการค้าวันที่ 3 มกราคมค่ะ